ของสินค้า ในตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าหรือ AFEX นะครับ เพื่อการรับมอบส่งมอบที่ ถูกต้องและชัดเจนนะครับ แล้วก็มอบหมายให้ ทางกสลรับเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมชี้แจงนะครับ ซึ่งได้ดำเนินการมาแล้วครั้งหนึ่งในภูมิภาคในนครสวรรค์นี้เป็นจังหวัดแรกที่ดำเนินการนะครับ สำหรับการประชุมในวันนี้นะครับ มีผู้เข้าร่วมประชุม ประมาณ 40 ท่านนะครับ โดยเฉพาะการ จากขอ เรียนเชิญท่านประธานท่านรองผู้ว่านะครับ ให้เกียรติมอบนโยบายและก็กล่าวเปิดประชุมครับขอขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านกำกับดูแล การซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้าที่ เกี่ยวข้องกับการ ซื้อขายสินค้าเกษตร ล่วงหน้าผมว่า มันประธานโรงสี ชมรม โรงสีของจังหวัด Nakronsawan Provice ท่านผู้ประกอบการ นะครับ คิดว่า สามารถ ทำให้เกษตรกร นะครับซึ่ง เป็นประชากรส่วนใหญ่เนี่ย ปัญหาอีกหลายๆอย่างที่หมุนเวียนอยู่รอบๆตัวเกษตรกรเนี่ยก็น่าจะคลี่คลายลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้เรื่อง นะครับการมีนโยบายนี้ก็เป็นการรองรับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในการดำเนิน
นะครับแล้วก็ภาษีที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้รู้อย่าง ย่อๆก่อนนะครับคร่าวๆง่ายๆก็จะเห็นว่าในส่วนของด้านซ้าย นี่นะครับ ก็